คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังครับ คืนนี้ผมอยากมาหนุนใจและให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องการตัดสินและการตักเตือนพี่น้องครับ คือว่าหลายท่านคงเคยได้อ่านพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่ห้าใช่ไหมครับ ที่บอกว่า ฉะนั้นอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนถึงเวลา จงคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา พระองค์จะทรงเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด และจะทรงเผยความมุ่งหมายของจิตใจทั้งหลาย เมื่อนั้นแต่ละคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า ผมเชื่อว่าเรื่องการตัดสินเป็นสิ่งที่ทั้งคนที่เป็นคริสเตียนและไม่ใช่คริสเตียนถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะตัดสินรูปลักษณ์ ตัดสินวิธีคิด ตัดสินที่การกระทำ ไม่ว่าจะด้วยท่าทีแบบไหนก็ตามนะครับ และในระยะหลังๆเราก็พบว่าคนจำนวนมากได้มีความตระหนักรู้และให้ความสำคัญในเรื่องการตัดสินมากขึ้นว่า จริงๆแล้วการตัดสินเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลในการที่จะมีรูปลักษณ์ในการจะคิดหรือจะทำสิ่งใดก็ตาม ตราบใดที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อพระเจ้าใช่ไหมครับ ความจริงก็คือพระเจ้าคือผู้เดียวที่สามารถตัดสินเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวได้ครับ ส่วนสิ่งที่เราสามารถทำเพื่อกันและกันได้ คือการตักเตือนกันด้วยความให้เกียรติ ความรักและความหวังดีครับ พระคัมภีร์บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญ ช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลัง และมีความอดทนต่อทุกคน ใช่แล้วครับ เราตักเตือนหนุนใจกันเพื่อจะช่วยเหลือกันและกัน ให้สามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ เพื่อเสริมสร้างกัน ไม่ใช่เพื่อเหยียดหยามหรือทำลายความมั่นใจของกันและกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้กับคุณผู้ฟังนะครับ คือว่าก่อนที่เราจะตักเตือนพี่น้องของเรา เราต้องทบทวนและใคร่ครวญตัวเราเองให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าเราไม่ได้กำลังจะตักเตือนด้วยอคติ เพราะพระคัมภีร์บอกว่าทุกสิ่งที่ทำก็ออกมาจากใจ ดังนั้นถ้าเรามีอคติ เราก็จะเตือนผู้อื่นด้วยอคติ ซึ่งผมมั่นใจว่าผู้ที่ถูกเตือนก็จะสัมผัสได้ถึงอคติที่ผู้เตือนเปล่งออกมาแน่นอนครับ เราจะไม่ไปก้าวก่ายเรื่องวิธีคิดของเขาว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดนะครับ สิ่งที่เราควรทำคือการมีความกล้าที่จะพูดความจริงกับเขาด้วยใจรักครับ เพราะแม้พระเจ้าจะให้สิทธิ์เขาในการที่จะคิดหรือปฏิบัติได้ตามใจ พระองค์ก็สอนด้วยครับว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำครับ เราสามารถที่จะพูดความจริงและตักเตือนเขาด้วยใจรัก บนหลักการของพระคัมภีร์ในสิ่งที่พระเจ้าสอนสำหรับเรื่องนั้นๆได้นะครับ เพื่อเราทุกคนจะเติบโตขึ้นไปสู่พระสิริของพระเจ้า เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นในทุกๆวัน ส่วนเขาจะทำตามหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องระหว่างเขากับพระเจ้าครับ เราไม่ต้องไปบังคับขู่เข็นเขานะครับ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของเราไปแล้ว ส่วนที่เหลือที่เราทำได้และควรทำเสมอ คือการอธิษฐานเผื่อเขา ให้พระเจ้าเปิดตาใจของเขา และให้เขาดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์เสมอนะครับ ก่อนจะไปนอนกัน ผมอยากหนุนใจผู้ฟังทุกท่านด้วยถ้อยคำของอาจารย์กนกลีลหะเกรียงไกรครับ อาจารย์กล่าวว่า วันหนึ่งมนุษย์ทุกคนต้องยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อกล่าวรายงานชีวิตของตน เวลานั้นจะมาถึงที่ทุกสิ่งจะปรากฏ เราไม่จำเป็นต้องตัดสินความมุ่งหมายในใจคนก่อนจะถึงเวลา เพราะวันนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้เปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดด้วยพระองค์เองครับ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับคำหนุนใจจาก อี พี นี้นะครับ อย่าลืมแชร์ต่อไปเป็นพระพรถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ